เครียดไหมครับ ยุคนี้ทำงานหนักรายรับเท่าเดิม แต่ส่วนที่เพิ่มเติมกลับเป็นรายจ่าย หาเงินได้เท่าไรก็ยังไม่พอจ่ายหนี้ เรื่องเครียดแบบนี้ต้องถูกเยียวยาด้วยเหล้า
เอาชนแก้ว
ไม่ใช่เหล้าที่ว่าน่ะก็คือเหล้าค่าชด ลดค่าเช่า เพราะช่วงนี้นะการเคหะแห่งชาติเข้าใจดีช่วยลดภาระค่าเช่าให้เดือนละ 200-500 บาทเลยทีเดียว เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการและรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อครัวเรือน กลุ่มผู้จบการศึกษาใหม่ที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือน และประชาชนทั่วไปที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือน ถ้าทำสัญญาเช่าก่อน 30 สิงหาคมนี้ รับสิทธิ์ไปจนถึงสิ้นปี 2568 กันเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 1615 อ๋อ แล้วก็อย่าลืมเพิ่มพูนทักษะพัฒนาอาชีพ เพื่อเพิ่มรายได้ให้มากขึ้นด้วยนะครับ เสริมด้วยการสร้างวินัยในการออม ปรับพฤติกรรมการใช้เงิน และลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ด้วยความปรารถนาดีจากการเคหะแห่งชาติ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สร้างบ้าน สร้างสุขเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดี